ขอนแก่นจัดเต็มวันนี้พี่เอพาไปกินร้านหมูทอดกระเทียมพิมานสาขา 2 นี่เลย เมนูของที่ร้านก็จะมีให้เลือกเยอะมากแล้วก็ราคาไม่แพงด้วย ไหนๆก็มาถึงที่แล้วก็สั่งไปเลยจ้าแบบเยอะๆจุกๆ แบบนี้เต็มโต๊ะไปเลย นี่ก็จะเป็นเมนูข้าวหมูทอดกระเทียมไข่ออนเซนนะคะ ทุกคนดูความไข่เขาสิเยอะมาก จะบอกว่าไข่เขาดึงดึงดึงแบบนี้พี่เอตื่นเต้นมากจ้า แล้วที่ร้านก็จะมีน้ำจิ้มให้เลือกแบบแซ่บๆสองน้ำจิ้มแบบนี้เลยชอบแบบไหนใส่แบบนั้นเลยนะจ๊ะอ่ะพี่เอบอกทนไม่ไหวแล้วขอเริ่มชิมเลย อือหือ ทุกคนหน้าพี่เอแบบฟินมาก ลองหมูแล้วก็ต้องลองเนื้อนี่ก็จะเป็นโคขุนทอดกระเทียมนะทุกคนต้องกินกับพริกเด้อบอกเลยว่าฟินเวอร์ กุ้งทอดกระเทียมแบบฉ่ำๆบอกเลยว่าแซ่บคักแซ่บโพดแซ่บอีหลี อันนี้ก็จะเป็นยำเส้นแก้วนะจ๊ะทุกคนมีทั้งหมูยอฉ่ำๆโอ้ยเป็นตาแซ่บคักโพดดอกต้องลองแล้ว และนี่ก็จะเป็นไก่ต้มน้ำปลานะจ๊ะทุกคนจะบอกว่าไก่ที่ร้านนี้คือนุ่มมากละลายในปากก็ว่าได้แม่เอ้ย กินกับน้ำจิ้มแซ่บๆบอกเลยว่าฟินสุดๆจ้า ใช่จ้านี่ก็จะเป็นแกงเขียวหวานปลากรายนะจ๊ะจะบอกว่าได้เยอะมาก แล้วชิ้นปลากรายคือใหญ่เบิ่มมาก เต็มปากเต็มคำพิกัดร้านก็จะอยู่กังสดาลนะจ๊ะทุกคน ไม่สะดวกมาที่ร้านก็สั่งแกร็บได้เด้อจ้า ฝากกดหัวใจกดติดตามช่องขอนแก่นจัดเต็มให้เราด้วยนะ